เราได้มาแล้ว มาได้มาแล้ว ว่าแล้ว ว่า บอกว่า ถ้ามันมาใช่
ถ่ายให้แล้ว
ยืนได้แมนขนาดนี้ลูกสวย
อยู่สองแม่เป็นคนจะไม่ค่อยมีคนถ่าย ไปเลย
ถ้าดูเจมส์แมนขนาดนี้นะคะ เอาว่าลูก
เข้าขนาดนั้นแบบอะไรอะไร
เป็นดีเป็นเตี้ยเลย
เอานมให้หลังไว้จะได้สูง หนูกินมาช่วยชีวิตก็ไม่สูงพี่เก่งข้าวเหรอ ไปดูไหมได้กินอะไรไหม
ทดสอบครับ1 2 3 4 test โครงการพลังน้ำใจไทยนะครับคือรอยยิ้มครบ84โรงเรียนนะครับทดสอบครับ1 2 3 4 test สวัสดีครับ1 2 3 4 test ทดสอบครับ ทดสอบ1 2 3 4 test
ตาแต่ว่า แล้วมาตาได้ยิน ได้ยินว่าไงดี
เพื่อนๆพนักงานจิตอาสานะครับรับประทานอาหารเช้าได้ที่บริเวณโรงอาหารชั้นล่างนะครับ วันนี้มีข้าวต้มนะครับแล้วก็มีกาแฟ ของว่างอาหารเช้า
คนไหนเป่าฟางคนไหนเออเป่าฟางคนไหน
ไม่ได้เป่าซางเออ
คนไหน
เป่าเออ
เป่าฟาง ใช่เลยใช่ เป่าฟางนะ
สวยเลย
ฮัลโหลครับ ทีมงานของพันธมิตร 12 องค์กรนะครับถ้าบริษัทใดที่จะต้องการนำสิ่งของมาบริจาคนะครับแล้วก็มาร่วมจัดบริเวณ พิธีการนะครับรบกวนให้นำสิ่งของมา ให้ที่เจ้าหน้าที่ที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับจะได้ช่วยจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ Test 1 2 ครับสำหรับเพื่อนพนักงานจิตอาสาทั้ง 12 องค์กรนะครับ ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารเช้ากันได้นะครับมีบริการอยู่ที่โรงอาหารชั้นล่างนะครับมีน้ำชากาแฟแล้วของว่างนะครับมีข้าวต้มนะครับบริการนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับส่วนเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับเราจะมีประชุมแบ่งงานกันที่อาคารอเนกประสงค์นะครับยังไงขอเรียนเชิญมาพบกันที่อาคารอเนกประสงค์นะฮะเวลา 9 โมงนะครับช่วงนี้รับประทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว 9 โมงตรงเจอกันบริเวณอาคารอเนกประสงค์นะครับเพื่อนัดหมายแล้วก็แบ่งงานกันนะครับขอบคุณครับ ครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนพนักงานจิตอาสาของพันธมิตร 12 องค์กรนะครับถ้ามาถึงแล้วตอนนี้เรามีอาหารเช้าบริการนะครับบริเวณโรงอาหารชั้นล่างนะครับ อาคารสีฟ้าๆนะครับมารับประทานอาหารเช้ากันได้นะครับแล้วในเวลา 9 โมงนะครับ 9 โมงเช้าขอเชิญทุกท่านมาร่วมประชุมนะครับเพื่อสรุปบทบาทหน้าที่การทำงานนะครับและแบ่งงานกันทำนะครับบริเวณอาคารอเนกประสงค์นะครับ 9 โมงเช้านะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ